สวัสดีครับเพื่อนๆ
ฉันเพื่อน
วันนี้น้องยิ้มอยู่ที่ร้านกาแฟบ้านควายแคระนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมน้องยิ้ม
ใช่ครับ
ตามตามน้องยิ้มไปเลย
น้องไม่เดินตาม
ไปเลยบ้านควายแคระ อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวตามน้องยิ้มไปดูควายกันเลยครับ อยู่ตรงนี้ โอ้ เฮ้ยควายสีชมพูน้องยิ้ม เพื่อนๆไปดูกัน
พี่ระวังมันหล่นมาไปเลย
อืม ควายแคระครับควายสีชมพู
ไม่กินอะไรก็หล่น
นี่เพื่อนๆดู ควายตัวนี้มันมีลูกด้วยค่ะเด็กๆนี่ลูกควายเผือก นี่ มีลูกด้วยตัวเล็ก นี่มันกำลังกินอาหารนะคะ
ไปเล่นน้ำเลยนะ มาโยกอ่ะ มาโยก
อ่าน้องยิ้มดูควายเสร็จแล้วเหรอไปดูม้าโยกกันใช่ปะ อ๋ออ่าดูควายเสร็จแล้วจะไปดู จะไปเล่นของเล่นนะคะ ที่ร้านเขาก็มีหลายอย่างเนาะ มีควายให้ดูมีมุมให้เล่นด้วยนี่ตรงนู้นมีสวนด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวตอนนี้น้องยิ้มก็มาพักเหนื่อยนะครับน้องยิ้มสั่งอะไรครับลูก
นมชมพู
นมแชมพูนมเย็น
นี่ครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ
อ่ะเพื่อนๆมาลองชิมเลยครับ เป็นไง
ดูความออกหวาน
ออกหวานๆนี่คุยให้เพื่อนๆฟังหวานไหม
ดูความออกหวานหวาน
อือหือเป็นไงอีกอร่อยไหม
อร่อยมาก
สั่งอะไรมาบ้างครับเนี่ย
เป็นไฟรายกับนักเก็ตสองอย่างเลย
เป็น โอ้โหเป็นไฟกับนักเก็ตถาดใหญ่มาก อย่างนี้กินนักเก็ตเนาะ ร้อนไหม <laughs> ร้อน วางก่อนนะให้มันเย็นกันดิ
เหมือนยกล้อ
เนี่ยระหว่างนี้ก็ดู YouTube รอ ส่วนส่วนแม่กิ๊ฟนะครับ กินส้มตำนี่ โอ้โห ใส่มะกอกด้วย แซ่บรับรองแซ่บ <laughs> กินเป็นไฟรอนะมันมันร้อนมาก เดี๋ยวเรากินเสร็จเราไปดูควายกันเนาะ จ้ะจ้ะจ้ะ แหม หายร้อนยัง <laughs> เดี๋ยวน้องยิ้มจะกินนักเก็ตของโปรดนะครับ เด็กๆ เดี๋ยวดูซิ อืม อร่อย โอ้โห กินคนเดียวเลยไงสองถาดเนี่ย
เนี่ย
โอ้โห ซอสก็ถ้วยที่สองนะครับ เด็กๆอาจ้ะอาจ้ะ อาจ้ะอาจ้ะมีเด็กดีใจได้กินเฟรนช์ฟราย
อืม มันมีเกม
อือหือ
เพื่อนครับตอนนี้เรามาถ่ายรูปกับ บัวนะครับ บัว ดังเลย ไอ้นี่คือตรงนี้ โบ โอ้ยจะ พอเราทั้งหมดเราเราหมดไอโฟนแน่ทั้งยี่สิบล้าน อันนี้ก็กินมากเหลือเกิน ไอ้นี่ก็กินจนความมันจะคว่ำ ไอ้พระจันทร์ขึ้นแล้วยังไม่มืดเลย อืด พระจันทร์ขึ้นแล้ว
โอ้ยโยกเรือโยกเรือ เดี๋ยวเรือคว่ำ ตรงนี้มันเดี๋ยวเรือคว่ำ
เรืออะไร
นี่ไงเรือ
ไอ้อันนี้มอไซค์
อ๋อนี่มอไซค์เหรอ
นี่ไงที่จับ
ไหนที่จับมอไซค์
ไหน
โอ้ สายหมอบ เยฮู ไปแล้วจ้า
ยกล้อ ไหนนำ
อ้าวหลับไปเลย หมอบแล้วหลับไปเลย
หนูคงว่าดูดิ พูดดีๆหน่อย แต่
อืม
เพื่อเพื่อถ่ายว่าเมื่อไหร่ตอนนี้เข้าไปใกล้แบบนี้ใช่ไหม
ครับ
เพื่อกุ้งมาใกล้แบบนี้
นะ อ่าแล้วยิ้ม เล่นชิงช้าเลยครับลูก ไป ยาฮู โอ้น้องยิ้มก็เที่ยวดู บ้านควายแพะจนเหนื่อยแล้วนะครับ อ่ะฝากเพื่อนๆหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องยิ้มด้วยครับด้วย จริงถึงวันนี้ได้จากการจริง